สวัสดีครับผมมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและเช่นเคยหรือคือเก่าแล้วนะครับผม มาพ้อกันแล้วก็เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกัน กับพี่ๆน้องๆทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจและติดตามกันโดยดีเสมอมาและก็ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ขอบคุณกับพี่ๆน้องๆที่สามารถซ่อมได้แล้วก็โทรมาอาจารย์ผมซ่อมได้อย่างที่ที่นี่สุดยอดน่ารักมากนะครับผมมื้อนี้ก็เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกคือเก่า เปลี่ยนหัวเรือนบนเป็นปั๊มฮิตาชิอินเวอร์เตอร์สี่ร้อยวัตต์นะครับเป็นปั๊มเทอร์โบบางท่านเขาก็เรียกปั๊มเทอร์โบนะครับดังนั้นวิธีการเล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้หลายๆท่านอย่ามองข้าม อะไหล่ตัวนี้หมดอายุการใช้งานนะครับดังนั้นถามว่าอะไหล่มีไหมครับอาจารย์มียังมีอยู่นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับเปลี่ยนหัวเรือนบนกัน อันดับแรกเราก็มาก่อนเลย น็อตเบอร์สิบสามเนี่ย ก่อน ตัวนี้เราก็ต้องหมุนออกด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ อะไหล่ตัวเดิมฝาจุก เราต้องใช้ตัวเก่านะครับ อะไรวินวาล์ว น้ำแฉะเลยทีนี้ น็อตมา วางไว้อะไรพวกนี้เราต้อง โอ้ น้ำค้างอยู่ แฉะไปหมดเลยทีนี้ อึ๊บ อืมเปียกหมดละ ซับๆน้ำไว้ก่อน ต่อมา จัดการตรงนี้เลยนะครับ อ่า วางไว้ สิ่งนี้ มันจะต้องประกบอยู่อย่างนี้นะครับผมอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนี้นะ ให้มันแตกคู่เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ ออกมาละ มาแล้วก็มา ตัวเล็กตัวนี้ นี่เบอร์สิบ ครับผม เป็นหน้าตาแบบนี้ละ
ว่าทำทำไง ว่าว่า นี้มันต้องเอาแถบเผาเผาทันมาใส่แทนเชื่อม ให้ให้มันเป็นรถไฟฟ้า
แตกอยู่ตรงนี้
เชื่อมใส่เลยไว้แล้วก็
แตกอยู่ซอกข้างในนี้
ปิง
นะครับผม
พวกมอเตอร์ไซค์มา
น้ำพุ่งไหลฉีดออกมานะครับ แล้วอะไร นะครับผมมันมี
มันจะมันจะแบบเวสป้า
ส่ง ตรงนี้ มันจะมีพวกอะไรพวกนี้ นะครับดังนั้นเราต้องเอา ของใหม่ขึ้นมาเทียบ ของใหม่ขึ้นมาเลย นี่ของใหม่ครับผมฮิตาชิ
เนี่ยมันหัวล้อเลยหัวเปลี่ยน ล้อหัวเปลี่ยนใช้งาน เขาขายแบบไหนนะเขาขายยังไง เขาก็ดีกว่า
ออกมาอย่างดีเลย สีก็จะแตกต่างกันออกไปอันนี้จะเป็นสีเทาแล้วนะครับผมเป็นสีเทา นี่ อะไรเขาจะเห็นไหม เราก็จับเทียบนี้ก็ได้ อย่างนี้ ก็ต้องเข้าอย่างนี้ เขาจะมีล็อกอยู่ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ล็อกเล็กๆนะครับผม ล็อกเล็กๆเข้าตรงฟัน เข้าตรงฟัน
มือเศร้าเลยกันแม่นมา ท่านพอดี
มันจะมีฟันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปในเขี้ยวของเขาพอดี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้พอเข้ามาแล้ว
ครับ
เห็นนะครับจะเป็นในแนวนี้นะครับ
ครับ
แผ่นรีด
ขอเบอร์ไว้
ออกมาใส่ตามเดิม
แต่มาไล่ซับซ้อนกัน ร้อยสี่สิบสอง
นี่ เสร็จ
เอา
นะครับ
เย็นโม่
ต่อไป
พอดี
ชุดซีล ชุดซีลเนี่ย
บ้านมัน
มาดูนะครับมันจะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผมจะมีข้อแตกต่างนะ
ครับ ตลาด จ้างรถผม
นะครับผม
ของอยู่วัด ตลาดซ้ำวัดเนี่ย
จะมีข้อแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับผมจะมีเล็กมีใหญ่นะครับ
ขายแค่ขาย เรื่องแบบตั้งไหน ฟังก็ อย่างนึง มากนี่เลย ร้อยบาท มากไม่ไม่ใช่ ไม่ เก็บก็ ที่มันได้เหรอมันได้
เข้าเราก็จะกดล็อก
ความได้
ด้านข้างเขาจะมีล็อก
แรงแรง ได้เงินแค่แบบเงินแค่เราร้อยห้าสิบถ้าได้เงินแปดสิบบาท จอดน้อยผมไปพอดีบอกมาก็ ขายเข้าไป บอกเขาผ่อนพักโกให้อีก
นี่ ครับผม
พม่า พม่าเรื่อง เยซูเราได้พม่าเนี่ย ไอ้หมู่บ้านไปไปห้องเลย รถเดี๋ยวนี้มันที่ทำลาดครับ
ฟิต ฟิตมาก
พอเลยงานหมู่บ้านก็บอกคิดว่าก่อนนั่งไหนไม่ว่าว่าก่อน มันดึกดึกสมองมันไป มันไปไหนมันหนา เขาบอกรู้ในเรื่องมือมันก็พาเขาไปมัน
มันอาจจะมันอาจจะคิดแท้กว่า
เออไอ้ตาอีสิทันทีสิเรียนทุกมือเนี่ยเรียกไปก่อนเอาเออมันไปแท้กันนะเออมันไหนคิดเรื่องคน
เออจะมือสองมือสักมือก็ได้
เออสามมือมือนึงก็ได้
ดูเล่นก็ได้
เออไม่ได้ เออ มันจะคิดถึงความหนักของเขาเอง
คือหม้อลาบรถ
ครับ เออมันนี่มีงาน ทันทีก็เราพูดหาหาหาก่อนเออเออไม่อยากอย่างคนแบบ แต่ว่าไปรถ
อันนี้นะครับผม
ขายแบบ พวกหาไปเยอะไปไปเพื่อน พ่อพ่อ
ตรงนี้จะเป็นรู ใหม่ใส่ยากนะครับผม เพราะเราต้องตามเข้าไปใหม่ ใส่ยากนิดนึง
แกนที่เก่า
ด้านข้างเสร็จเรียบร้อย ข้างฝั่งนี้เสร็จแล้ว แล้วก็หันมาฝั่งนี้ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาจุก ขั้นตอนสุดท้าย จะลงเกลียว จะไปฝืนเกลียว ต้องฝืนนี่นะเนี่ย อืม โอ้ย อืม เรียบร้อย ครับเปลี่ยนหัวนั้นบนนะครับซึ่งอะไร ตัวเก่าเขาเป็นตัวนี้ นะครับผม เปลี่ยนมันจะมีอะไรองค์ประกอบอยู่แถวนี้ทำตามที่อาจารย์ชี้แนะได้เลยนะครับตรงตัวนี้ก็ เข้าตามนี้หัวเรือนบนแตกเปลี่ยนลักษณะนี้นะครับนะครับผมตอนนี้ผมเทสน้ำอยู่ ตัวเก่าที่เป็นหัวสีน้ำเงินสีน้ำเงินตัวนี้คือแตกนะครับผมแตกตรงนี้ ด้านล่างก็แตก นะครับผมด้านล่างก็แตก ตอนนี้เปลี่ยนอะไรเป็นที่เรียบร้อย ปิดเทสน้ำ เขาเรียกว่าเป็นปั๊มเทอร์โบ บางท่านก็เรียกว่าปั๊มเทอร์โบ มันเสียงดังฟี เหมือนกับเทอร์โบครับผม เหมือนกับเสียงเครื่อง เครื่องยนต์เครื่องบินอะไรประมาณนี้ เปิดน้ำเป็นลักษณะในแนวเดียวกัน แล้วก็วางแล้วก็ดึงแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ถ้าหากเรากลัวอยากจะ เผื่อเราหลงลืมนะครับผมเราก็สามารถ แยกแบบนี้ใส่ตามแบบนี้ แยกแบบนี้ใส่ตามแบบนี้ เรียงอะไร ให้เหมือนกับตัวเก่าตัวใหม่ให้ ด้านหน้าด้านหลังไปทางทิศเดียวกัน แล้วก็จะได้จับอะไรตัวนั้นๆถูกแล้วก็จะได้ เอาลงถูกตำแหน่งนะครับ ง่ายๆนะตรงจุดนี้ลองไป ง่ายๆนะตรงจุดนี้ลองศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมกันดู แล้วก็ ทำตามนะครับ พี่ๆน้องๆจะได้ประหยัดและเซฟขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ